โอ้ย ฮ้อนๆ ยายหนัก มาหับข่อยจักบาทแน่นี่ คุณน่ะ
ป๊าด เจ้าได้หมากไม้มาไสคือหลายแท้เฒ่า
โอ้ย ข่อยไปยามคนเก่ามา เพิ่นก็เลยเอาให้สองคนสามคนนี่ล่ะ อันนี้สวนหนึ่ง อันนี้สวนหนึ่ง อันนี้ก็สวนหนึ่ง เจ้าของสวนเขา เขาเอาให้
เจ้า ข่อย ชัดๆ มันกันนะ
โอ้ย ข่อยไปยามผู้เก่ามา นี่สวนหนึ่ง สวนนี่ อันนี้ก็สวนหนึ่ง อันนี้ก็สวนหนึ่ง เพิ่นเอาให้ เพิ่นเรียกตนข่อยว่า บ่ต้องซื้อดอกพี่ เพิ่นนะ เดี๋ยว
เมียเก่าเจ้าหั่นติ
เออ
โอ้ ยังติดต่อกันอยู่น่ะ
มันบ่แม่นติดต่อ กายไปกาย พ้อเพิ่นพอดี เพิ่นกำลังเก็บ เพิ่นก็เลยเอาให้มาให้กิน ฝากมาให้เจ้าแน่ว่าซั่น
เจ้าคิดว่าข่อยสิกินติเนี่ย
เอาจักแล้ว มันแซ่บอยู่เด้ล่ะยาย
มันแซ่บนั่นล่ะสำหรับเจ้า แต่สำหรับข่อยน่ะมันบ่แซ่บ มันบาดใจข่อยแท้ๆ เด้ เจ้าเอามาให้ข่อยเห็นเฮ็ดหยัง ฮะ เจ้าคิดว่าข่อยสิกินติเนี่ย
มันบ่มีคมเด้ล่ะ มันบ่บาดดอก
บ่กิน อันนี้ข่อยก็บ่กิน ไป ข่อยก็บ่กิน หนี ปาดโธ่ เจ้าเห็นข่อยเป็นหยัง ฮะ เจ้าเห็นข่อยเป็นหยัง กินอันนี้เอา ยังสิติดต่อหากันอยู่เนาะ บัดถ้าข่อยเอาผัวใหม่มา ข่อยไปกลับไปเอาผัวเก่าข่อยคืนมาเนี่ย เจ้าสิว่าจั่งใด ฮะ เจ้าสิมีความรู้สึกว่าจั่งใด
ข่อยก็บ่มีแนวสิเว้าแล้ว คันสิว่าจั่งซั้น
โธ่
โอ้ เพิ่นก็เอาให้ ข่อยก็เอาซื่อดอกยาย
บ่ ปาดโธ่ เจ้าไปเอามาอีกแล้วบัดเนี่ย ของของเขาอ่ะ เฮ้ย เห็นเมียเป็นหยัง ยังข่อยสิไปเอาหาของเขามากิน ปานข่อยบ่มีเงินให้ซื้อให้กินแท้
เพิ่นเอาให้ข่อยก็เอาซื่อดอก ย้านมันเสียน้ำใจกัน
ข่อยมีอยู่เงินซื้อกินน่ะ บ่ต้องเอามาอีก เข้าใจบ่
ติ
เออ
เออ เสียหน้าเสียรุ่นบ่เอาดอกซั่น
เฮ้ย
อยากให้กินก็บ่อยากเนาะ มาต้มให้อยู่